สวัสดีครับ พบกับ dtac Buddy อีกครั้งครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ sync ข้อมูลมือถือ Nokia ไปยังคอมพิวเตอร์นะครับ โดยผ่านโปรแกรม Nokia PC Suite ซึ่งถ้าหากใครยังไม่มีแนะนำให้ไปดาวน์โหลดและติดตั้งกันก่อนนะครับ อันดับแรกเลยเสียบสาย sync นะครับมือถือเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเปิดโปรแกรม Nokia PC Suite ขึ้นมานะฮะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยให้เราไปกดที่การตั้งค่าการ sync นะครับการ sync เราสามารถที่จะเลือก sync ไม่ว่าจะเป็นรายชื่อแกลเลอรี่ข้อความปฏิทินนะฮะตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการ sync ในเรื่องของรายชื่อนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยกดบันทึกแล้วก็ปิด หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะเห็นหน้าจอรายชื่อว่าให้เราเลือกรายชื่อทั้งหมดหรือว่าแค่บางกลุ่มนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเลือกทั้งหมดเลย นะครับทีนี้เดี๋ยวกดไปที่ตรงเมนูด้านบนที่เป็นคำว่าเครื่องมือนะฮะ แล้วก็เลือกที่คำว่าตัวเลือก หลังจากนั้นแล้วเนี่ย มันจะแสดงรายชื่อว่าเราจะเลือกเป็นแบบไหนนะครับเลือกชื่อนามสกุลก่อนหรือว่านามสกุลหรือชื่อก่อนนะครับเลือกตรงรายชื่อผู้ติดต่อที่เป็น Windows นะครับเรากดปุ่มตกลงแล้วก็เนี่ยให้เรากดปุ่ม Synchronize รายชื่อได้เลยนะฮะ ซึ่งเราสามารถที่จะดูคลิกที่คำว่าแสดงรายละเอียดได้ ข้อมูลรายชื่อทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์แล้วนะฮะวิธีการตรวจสอบว่ารายชื่อเข้ามาอยู่ในคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วหรือยังเนี่ยให้เราไปที่ My Computer นะครับแล้วก็เลือกไปที่ Drive C หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเลือกไปที่ User ของคอมพิวเตอร์ที่ใช้อยู่นะฮะให้เลือก User ของคนที่ใช้คอมพิวเตอร์เครื่องนั้นนะครับ ก็จะเห็นคำว่า Contact ซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีรายชื่อทั้งหมดที่เรา sync มาจากเครื่องโนเกียนะฮะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยให้เราเลือกคุมนะฮะ Ctrl A Contact ทั้งหมดที่อยู่ในโฟลเดอร์นี้ แล้วก็เลือกที่คำว่า Export บนเมนูบาร์ด้านบนนะครับ ส่วน Type ในการ Export เนี่ยให้เลือกเป็นแบบ ซี เอส วี นะครับ แล้วก็ทำการกำหนดโฟลเดอร์ที่จะ ไปเก็บไว้นะฮะอันนี้เก็บไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ ก็ตั้งชื่อไปนะฮะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยกด Save แล้วก็กด Next นะครับ กด Finish ครับ นะฮะจะเห็นว่าแถบในการ save เนี่ยกำลังไหลอยู่นะครับ นะฮะเมื่อ save เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรากดโอเคได้เลยครับ นี้มาดูหน้าเดสก์ท็อปก็จะเห็นว่าข้อมูล Contact ทั้งหมดนะครับในรูปแบบของ ซี เอส วี save เก็บไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แค่นี้ไฟล์รายชื่อของคุณก็จะถูกเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วครับ คุณสามารถที่จะนำรายชื่อของคุณไปใช้กับฟรีอีเมลต่างๆได้เลยนะครับ พบกับ dtac Buddy ได้ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ